ดิฉันนางสาวพรกวินบุญเลิศนะคะ จากคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ วันนี้สาขอเป็นตัวแทนนำพาทุกท่านนะคะ เข้าเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีของเราค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ แต่จะไม่ได้หมายถึงจ๋านะคะ หมายถึง location ที่เห็นกันไปเมื่อกี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าลานประติมากรรม แต่ว่าชาวศิลปากรที่เนี่ยค่ะ เขาส่วนมากเขาจะเรียกกันว่าลานเทเล พวกเรานะคะจะชอบมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันที่นี่ สบายๆชิวๆค่ะ ชาวเด็กศิลป์ต่อไปนะคะ
สถานที่
ขอเชิญทุกคนเลย ไปพบกับแหล่งศูนย์รวมจิตใจของชาวศิลปากรของเราค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ นี่บินมาเลย นี่ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ นี่มาถึงแล้วสถานที่ที่บอกว่าจะพากันไปเมื่อกี้ แหล่งศูนย์รวมจิตใจของชาวศิลปากรของเราค่ะ นี่ มามามา หลังจากที่เราได้มาสักการะองค์พ่อพระพิฆเนศกันเรียบร้อยนะคะ ก็ทำให้จิตใจของเราค่ะ ชื่นมื่นใจกันอีกเยอะเลยค่ะ และนี่นะคะ ก็เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของมหาวิทยาลัยของเรานะคะโดยการปั่นจักรเนี่ยค่ะ ไปเรียนทุกวันทุกวันร่างกายได้แข็งแรงค่ะ เหนื่อยจริงๆเลย ไปกันมาแล้ว2ที่อ่ะวันเนี้ย เหนื่อย งั้นขอพักละกัน งั้นขอส่งต่อนะคะ ให้กับพิธีกรหน้าตาอย่างนี้ หุ่นอย่างนั้น สุดหล่อ เทระเบิดเถิดเทิงเลยค่ะ ไปพบกับเขากันเลยค่ะ ไปไปไป
สวัสดีครับ ผมมิวรับช่วงต่อจากน้องจ๋าครับ วันนี้ผมจะพามา ชมอาคารเรียนของเรานะครับ ยามค่ำคืน ตามเลยครับ อันนี้มุกครับนี่มุกครับนี่ครับ อันนี้คือทางเข้าของมหาวิทยาลัยของเราครับ นี่อาคารเรียน เดี๋ยวเรามาชมที่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ตามมาครับ เรามาเจอจุดที่น่าสนใจครับ นี่คือระหว่างทางที่เราจะไปสถานที่ต่อไปครับ นี่ครับสังเกตจะมีริบบิ้น สีต่างๆครับ ที่ติดไว้ตามต้นไม้ ผมก็ไม่รู้ว่าติดไว้ทำไมครับ ผมว่าเราไปสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ น้องๆของเราครับปั่น จักรยาน เดี๋ยวเราตามไปสัมภาษณ์กันดีกว่าครับ ลาด้วย เจอกันครับ
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เฮ้ยขอกล้องได้
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อทิพย์ค่ะ
จากคณะ
สัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร
นี่มาปั่นจักรยานกันบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ ปั่นแทบทุกวัน เพราะว่ามออากาศดี
อ๋อครับ
ค่ะ
คิดยังไงกับภาพบรรยากาศในวิทยาเขตเพชรบุรีครับ
ตอนกลางคืนสวยมากแบบดีมากค่ะ อากาศดีมากแบบเย็นๆ แล้วก็รู้สึกว่าเวลามาปั่นจักรแล้วมันก็ แบบร่างกายได้รับอากาศบริสุทธิ์นะคะ fresh
อ๋อครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เป็นไงเราสวยไหม
ไปเดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปกันต่อครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสถานที่ต่อไปแล้วนะครับ ที่เรียกว่าสสินเพชรพิลม หรือเรียกสั้นๆว่าบ่อประวานครับ
นะครับ
เรากำลังมาสถานที่ของเราอีกสถานที่หนึ่งครับสสินเพชรพิลม มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ เฮ้ย เจอเหยื่อครับตามมาครับเพื่อนผมเองเพื่อนผมเองของเราเพื่อนซีผมเพื่อนซีผม
ครับ
นี่สองคนเลย มาจากคณะ อะไรครับ
สัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรครับ
ชื่อครับชื่อครับ
ชื่อเบนซ์ครับ
โอ้โหนี่ออกกำลังกายมาเหงื่อท่วม
ครับ
นี่ครับอยากถามความรู้สึก บรรยากาศรอบๆวิทยาเขตของเราครับว่าเป็นยังไงครับ
ก็ร่มรื่นนะครับ แล้วก็ผู้คนไม่เยอะไม่พลุกพล่านเหมือนฝั่ง สนามจันทร์นะครับบรรยากาศกำลังดีครับ
นี่ออกกำลังกายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ตั้งแต่6 โมงแล้วครับ
โอ้โหฟิตจริงๆเดี๋ยวเราเจอกัน
ครับ <laughs>
นี่ครับนี่คือสสินเพชรพิรมครับที่ น้องๆ พี่ๆคณะต่างๆมาใช้ออกกำลังกายกัน โอ้โห นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นครับโอ้ปวดเอว นี่เป็นเครื่องเล่นที่ใช้สำหรับออกกำลังกายเอวไปด้านซ้ายและด้านขวาครับเอวดีหุ่น firm เดี๋ยวค่อยดู ไม่เกิน2 เดือนซิกแพค นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตลาดภายในมอ เต็นท์สีเขียวก็มาถึงตลาดน้อยของเราครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมครับ
นี่ครับเรา
ครับ
ได้แล้วร้านน้ำปั่นร้านโปรด คุณป้าครับลิ้นจี่ เหมือนเดิมปีโป้ด้วย ได้แล้วครับ รอตังทอนแป๊บหนึ่งระหว่างรอตังทอน ดูรอบตลาดก่อนครับ รีบเดินไปเลย เดินไปเลยเดินเลย นี่ร้านกล้วยแขกครับว่ามาถามนักศึกษาที่นี่ครับที่เดินตลาดครับว่าอาหารที่นี่เป็นยังไงอาหารที่นี่เป็นไงบ้างครับ ดีครับ อร่อย ไปครับ เราไปสถานที่ต่อไปกันดีกว่า โรงยิมและลานกีฬาสักครู่ครับ อ้าวเฮ้ยกุญแจหาย อ๋อเจอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลานกิจกรรมของเราครับ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณลานกีฬาครับ และโรงยิมของเรา ลานกีฬานี้ครับยังใช้ในการ จัดงาน ของมหาวิทยาลัยทั่ว ๆ ไปครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนี่ครับ นี่กำลังตั้งเวทีเตรียมจะจัดงานในวันพรุ่งนี้ครับ มาดูกันเลย อันนี้เป็น สนามบาสครับ โอ้โห เล่นบาส3 คน เนื่องจากวันนี้เป็นวันศุกร์ครับ คนเล่นกีฬาก็เลยน้อยไปหน่อย นี่บริเวณหน้าโรงยิมครับ ข้างในกำลังเชียร์กีฬากัน นี่ครับ ของเรายังมีสนามเทนนิส เป็นไงครับ นี่ลานกีฬาของเราไม่มีแค่อย่างเดียวครับ สระว่ายน้ำครับ โอ้โห ไม่ได้เห็นสาวๆกันเลย ไปครับ พาไปดูหน้าวงเวียนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวงเวียนซึ่งเป็นลานซ้อมกิจกรรม ของที่นี่นะครับ เราอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องซ้อมครับ ขอเชิญพี่จีหน่อยครับ
อ๋อครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่จีครับ
ครับ
อยากทราบว่าทำไมเราต้อง ซ้อมกิจกรรมในตอนกลางคืนครับ
บางทีนักศึกษาเนี่ยจะมีเวลาว่างไม่ตรงกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในตอนเย็นถึงตอนกลางคืนเนี่ยเขามีเวลาพักผ่อนแล้วก็มีเวลาว่างเยอะแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมเล็กๆแล้วก็เป็นการเพื่อรวมกลุ่มแล้วก็เพื่อความสามัคคีแล้วก็เป็นเพื่อประโยชน์นะครับผมครับ
ครับ แล้วอยากทราบว่าตรงนี้เขาใช้ซ้อมทำกิจกรรมอะไรครับ
ตรงนี้นะครับจะเป็นการซ้อมกิจกรรมหลายๆอย่างหลายหลายคณะนะครับจะมีทั้งบางทีมีจัดการ ICT แล้วก็จะมีของสัตศาสตร์ ก็จะเป็นกิจกรรมของแต่ละฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นแบบฝ่ายเขาเรียกฝ่ายกิจกรรมรับน้องแต่ละฝ่ายก็จะมี staff บ้างมีเชียร์บ้างมีสวัสดิ์บ้างมีพยาบาลแล้วก็มีสันทนาการมีหลายฝ่ายเยอะแยะครับ
ตอนนี้พี่จีอยู่ฝ่ายอะไรครับ
อ๋อตอนนี้อยู่สันทนาการครับ
อ๋อสันทนาการเข้าเรื่องสันทนาการได้ข่าวว่าเอกลักษณ์ของ ที่นี่เลย กลองจะต้องใช้มือตี
อ่าใช่ครับ
อยากรู้ว่า ใช้เวลาซ้อมนานไหมครับกว่าจะตีใช้มือตีเป็น
กว่าจะใช้มือตีเป็น อย่างต่ำฝึกจริงๆก็ประมาณ 3 เดือนครับทั้งวิ่งทั้งออกกำลังกายด้วยแล้วก็ฝึกให้มือด้านด้วยแล้วก็ฝึกจังหวะด้วยก็ประมาณ 3 เดือนกว่า
ขอบคุณมากครับ
ๆครับผมครับ
เอาครับ
ครับ
สุดท้ายครับเราก็ จากไปด้วยเสียงกลอง ที่เป็นเอกลักษณ์ของวิทยาเขตเพชรบุรีครับ